สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับทุกคน นี่อยู่ที่ หน้างานโรงยาง Nox East นะครับผม นะครับหน้างานที่อำเภอประโคนชัยครับนี่ งานงบประมาณแปดล้านครับ บาเหลามากินรอบที่สี่แล้วครับวันนี้ ครั้งนี้นะครับรอบที่สี่แล้วนะครับมากับ เอส เจ็ดร้อยนะครับผม สุดจัดนายกบอกนะครับ เออ ตุยคือขึ้นสูงเลยวะ วันนี้ก็ รับหน้าที่เป็นแผนกบดอัดนะครับบดอัดชั้นที่สี่นะครับนี่ เอ่อ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับว่า เอ่อมีชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่นะครับนี่เรามาสี่รอบแล้วครับ นะครับเอ่อ หน้างานนี้ เฮียแกจ้างรายวันนะครับรายวันก็เท่ากับผมมาได้สี่วันแล้วนะครับนี่สี่ครั้งนะครับ เงินสดทุกวันนะครับ เงินสดทุกวันนะครับสี่ครั้งก็ยังเหลืออีกสี่ชั้นนะครับทั้งหมดก็ เอ่อเฮียแกบอกว่าแปดชั้นนะครับ แปดชั้นก็เท่ากับผมต้องมาหน้างานที่นี่อีก สี่ครั้งนะครับ นะครับ สี่ครั้งก็โอ้ถือว่าแจ๋วเลยพี่น้องเลย นะครับสุดจัดนะครับนี่ งานทำบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ บ่อบำบัดน้ำเสีย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาถึงใช้หินเอ่อหินใหญ่ทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมานะครับผมไม่เข้าใจเลยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับหรือว่าเขากลัวดินพังหรือเปล่า นะครับ ใครใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม นี่มากับ คนขับรถบดครับจันตุ้ยครับวันนี้ ปู่ดำก็ซ่อมรถเกตอยู่ที่บ้านกับปลาเหลานะครับ กับจันมอนนะครับ สมหวังก็ไปกรุงเทพยังไม่มาครับสมหวัง สงสัย ยังจัดหนักยังไม่พอครับนี่ จันตุ้ยก็เลยมาแทนครับนะครับ จัดให้ครับไป งานก็อู่ปลาเหลามีทำทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะหยุดเองหรือยังไงนะครับงานก็มีทำตลอดนะครับผมนี่ คนขับก็ มีงานให้ทำทุกวันครับ ใครอยากทำก็มาใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องมานะครับผม จัดตุ้ย บทมันโอ้คือหน้างานเขาไม่ได้ใช้รถเกรดเนาะทุกคนดูอะมีแต่รอยฟันไมโครเลยอ่ะมันบดไม่ลงครับมันแข็ง ทีแรกมันก็คูขาคูขาครับพอเราบดยุบลงไปแล้วมันก็ เป็นประมาณนี้แหละ แต่ที่จริงคือถ้าเราเอารถเกรดหรือว่ารถไถนาบ้านเราก็ได้ครับเกรดนะครับแล้วก็ บดอีกรอบมันจะสวยเลยนะครับ จัดเลยครับ เอ้ย แหม รถบดก็ได้ท่อใหม่แล้วครับเนี่ย บ้านเราไปเก็บเหล็กตรงไหนไม่รู้มาเสียบไปครับเนี่ยโอ้ ทำไปใช้ไปก่อนครับ ไม่มีเวลาเลยพี่น้องเลย ว่าจะจัดท่อเลสสวยๆหน่อยก็ไม่มีเวลาทำครับ นะครับ ต้องว่าเลยโอ้ งานมันรัดตัวครับทุกคน ยังไงลูกเป้ เอายังไงลูกเป้ จานตุยก็ใจเย็นเหมือนกันนะครับส่วนมากคนขับรถที่ผมจะให้มาขับนะครับรถที่อู่ปาเหลาก็คือ คุณสมบัติหลักก็ใจเย็นนะครับ ต้องใจเย็นนะครับแล้วก็รักษารถนะครับ ทำงานช้าบ้างก็ไม่เป็นไรครับทำงานช้าหน่อยแต่ว่า ดูแลรถดีนะครับไม่ใจร้อนก็นี่ก็ถือว่าแจ๋วแล้วนะครับ ดีกว่าแบบ ฝีบางคนฝีมือดีครับใจร้อนก็ ผมก็ไม่รับนะครับไม่รับนะครับบอกเลย ต้องใจเย็นนะครับผม บางทีรถแต่ละคันนี่กว่าเราจะซื้อมาทำมาหากินได้นี่ไม่ใช่ราคาบาทสองบาทนะครับต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ ทำงานช้านิดหน่อยผมไม่เคยบ่นนะครับ ทำไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ เฮ้ย จ่าตุ้ยมันวิ่งขอบเกินไปแล้วนะ วิ่งใกล้ไอ้ ด้านข้างเยอะไม่ได้ครับกลัวมันพังครับกลัวมันเอ่อทรุดเนาะ เดี๋ยวเสียหายครับต้องห่างไว้ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ ห่างไว้หนึ่งเมตร ก็ ไม่เป็นไรนะครับทีมช่างเขา บดอัดตามสภาพพื้นผิวดินเนาะทุกคนนี่ งานนี้ก็ใหญ่โตพอสมควรครับบ่อนี้อู้ หินใหญ่นี่มาไม่รู้ว่ากี่พ่วงอะไรเป็นร้อยพ่วงนะมั้งนี่ มาทุกวันนะครับวันละสี่ห้าพ่วง ไมโครก็ตักลงไปครับ ตักลงไปก็คนไปเรียงต่อนะครับ เอาใส่กล่อง จะเป็นกล่องเอ่อกล่องรวดนะครับกล่องรวดก็ เพื่อไม่ให้หินไม่ให้หินกระจัดกระจายเนาะทุกคนเนาะให้เป็นชั้น เพื่อความสวยงามเพื่อความคงทนด้วยนะครับโอ้ ผมมาทำงานที่นี่นี่ผมกลัวอย่างเดียวครับนี่ ผมกลัวไอ้ นี่แหละบอลลูนหรือเปล่านี่เหมือนบอลลูนนะครับเห็นคนที่นี่เขาบอกว่าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นี่ มันเป็นเอ่อแก๊สนะครับเป็นแก๊สก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดการระเบิดขึ้นมานี่รัศมี ยี่สิบกิโลเมตรนี่ เรียบร้อยหมดเลยครับ อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังเนาะผมก็พูดตามเขาครับแต่เราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นเอ่ออะไรอยู่ข้างในนั้นนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับ นี่มีอยู่สองสองเตาครับ ครับ โรงยางครับเขาบอกว่า เขาใช้เอ่อแก๊สจากตรงเนี้ยไปเข้าไปใช้งานในโรงงานนะครับ เห็นเขาบอกนะ เห็นแต่เขาพูดมาว่าถ้ามันระเบิดนี่สิบกว่ากิโลนี่ผมก็กลัวแล้วครับ โอ้ แต่กลัวแค่ไหนก็ต้องมาครับเพราะว่าทีมงานขอครับ เราจัดให้ได้หมดเนาะ ป้าเราแกนี่รับทุกงานจริงๆครับ ขอแค่บอกงานนี่ล้นเหลือเลยครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเราก็จะได้ไปเอ่อจังหวัดสระแก้วนะครับจังหวัดสระแก้ว นะครับ เดี๋ยวรอรอรอคิวก่อนรอคิวงานว่างก่อนนะครับ ที่จริงเขาก็ให้ไปเลยแหละแต่เรายังไม่ว่างเนาะติดงานที่บ้านอยู่ สองสามเจ้าครับ นะครับ รถเกรดก็ซื้อมาเพิ่มแล้วครับเผื่อ คันใหญ่ออกงานนอกคันเล็กก็ไว้เก็บงานที่บ้านนะครับมันงานมัน มันทำไม่ทันทุกคน พอทำไม่ทันปุ๊บมันย้ายรถแล้วมันเหนื่อยครับบางทีงานโซนนั้นต้องอยู่สองสามวันแต่มันต้องเว้นหนึ่งวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องย้ายรถกลับมาที่บ้านครับมาทำที่บ้านครับแล้วก็ต้องย้ายกลับไปอีกครับ แต่ที่จริงเราจอดรอได้ครับจอดรอสักวันหนึ่งก็ยังได้เลยครับ แต่มันรอไม่ได้เพราะว่ามันมีคันเดียวป๋าก็เลยตัดสินใจ ซื้ออีกคันหนึ่งครับให้มันจบจบทันงานไปเลยเนาะทุกคน สุดเกิน นี่แหละเหตุผลของป๋าเราก็มีประมาณนี้ครับ บางคนก็บอกว่าป๋าซื้อแต่รถเก่าซื้ออย่างซื้อมั่วเลยโอ้สเต็ปสไตล์แกก็ประมาณนี้แหละทุกคน โอเคครับพร้อมปากหอมคอเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปนี้ผม ลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ